ไหนมองหน้าพี่ตาล พี่ตาลแก่แล้ว อะไรลูก ตาลอิจฉาอีก ไม่เล่นด้วยละ เล่นด้วยละตาลอิจฉา ตาลอย่าไป เล่นกับเขาเบาๆสิลูก น้องเป็นไรฮะ น้องเจ็บไหม น้องไปโดนอะไรมา ฮะ น้องไปโดนอะไรมา จะไม่ให้น้องเดินไม่ได้นะตาล ที่ตัวเองเดินได้นะฮะ แล้วตัวเองเดินได้นี่ฮะ มานอนนี่มาลูกมา มา ตาล ตาลนอนนั่นล่ะ โอ้ย ใครทำเหมียว ฮะ พี่ตาลทำเหรอลูก เหรอ ตาลทำ ตาลทำเหรอลูก เดี๋ยวจะตีตาลเลย ไม่เล่นด้วยหรอก ไม่เล่นกับแมวก็ได้ ทำไมตาลอิจฉาน้องอย่างนี้เนี่ย มา ต้องไปยืนขวาง มาเลย ไปยืนขวางทำไม ที่ตัวเองก็ยังเล่นได้มาตาลมา มา ตาลมาเลย ตาลมาเลย <laughs> ดูสิ คนอิจฉาเนี่ย ไม่ให้น้องเดิน ไม่ให้ใครเล่นกับน้องด้วย ทำไมตัวเองเป็นหมาขี้อิจฉาแบบนี้ฮะ ทำไมตัวเองเป็นหมาขี้อิจฉาแบบนี้ ห้ามนะ ห้ามนะ ห้าม ห้ามนะ ห้ามนะ ห้าม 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 <laughs> หยุด <laughs> โถ่เอ้ย น่าสงสารน้อง ใช่ไหมลูก ตามมานอน เร็วๆๆๆ เหมียวลุกเร็วๆๆๆๆๆๆๆ